ยินดีต้อนรับสู่ฟิลแมนทีวีนี้อยู่กันในเกม Blade and Soul เกมใหม่เพิ่งเปิดตัวเลยวันนี้เป็นเวลา 01:22 เพิ่งเปิดให้ดาวน์โหลดไม่รู้นะ น่าจะเปิดเพิ่งดาวน์โหลดตอนเนี้ยแหละ เพราะว่าไปเจอในกลุ่มมันบอกว่าเปิดดาวน์โหลดแล้ว ก็เลยรีบมาดาวน์โหลดมาเลยแล้วก็ทำคลิปเลยเร่งด่วน speed ด่วนจ้า เรามาดูระบบภายในก่อนดีกว่า ตอนนี้ว่าข้างในมันเป็นยังไงเข้าได้เปล่า ในตัวเกม patch เริ่มต้น ความจุอยู่ที่30,000อุ้ย3,000เยอะเยอะอยู่นะ patch 3,000 MB เยอะอยู่นะเนี่ยโทรศัพท์ธรรมดาเล่นไม่ได้แน่นอนนะขนาดเนี้ยโอ้เยอะจัด อันนี้ก็เล่นในคอมนะ บอกไว้ก่อนก็คือโทรศัพท์โหลดไม่ได้ โทรศัพท์กาก มันไม่ให้ดาวน์โหลด โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปจังหวะที่มันดาวน์โหลด patch เสร็จก่อนแล้วกัน
Rizky Ayuba Remix.
โอเคดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้มันบอกมีดาวน์โหลดล่วงหน้าขอบคุณดาวน์โหลดล่วงหน้าเหรอ ใช่ไหม หรือเกมยังไม่เปิดวะให้กดดาวน์โหลดก่อนเนาะ เนี่ย ขอบคุณทุกท่านที่ทำการดาวน์โหลดล่วงหน้า กำหนดเปิดอย่างเป็นทางการอีก1วันอีก7ชั่วโมง โอเค พบกับเกม Blade and Soul ผลงานชิ้นเอก หลังจากเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการตกลง โอเค เดี๋ยวเรามานั่งเคลียร์กันแป๊บนึงคือว่า เปิดเกมให้ดาวน์โหลด แต่ว่ายังไม่เปิดให้ลองเล่น โอ้โห และคือประเด็นคืออยู่ที่ว่า นี่คือ 01:30 คือมานั่งโหลดเกมนี้ คิดว่าจะเปิดให้เล่นเลย จะเข้าไปดูระบบข้างใน แต่เปล่าคือเปิดให้ดาวน์โหลดก่อน โอ้โห แล้วอุตส่าห์รีบมาดาวน์โหลดแล้วเปิดเพื่อจะมาดูข้างในเป็นยังไง โอเคสงสัยอ่านรายละเอียดไม่ครบถ้วน ในคลิปนี้ก็คงเป็นแค่มาบอกเฉยๆว่ามันเปิดให้ดาวน์โหลดแล้ว ใครสนใจดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดกันได้ เกมนี้ อีก1ชั่วโมง อีก1วัน 7ชั่วโมงก็ประมาณ อันนี้วันที่เท่าไหร่13 14 14ได้เล่น ประมาณ14 14วันที่14เปิดให้เล่นกันทุกคน โอเค ก็คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ ดื้อๆเลยจะอยู่แล้วละ ไปละ